สวัสดีครับผมอนุชาลุงเลเตอร์นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถขุดขนาด 2.7 ตันนะครับตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ KOMATSU รุ่น PC27MR นะครับหรือชาวบ้านเขาจะเรียกว่ารุ่น 9เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับรับชมทีละจุดทีละขั้นตอนนะครับว่าก่อนที่จะนำเสนอเนี่ยทำอะไรบ้างแล้ว ครับตัวนี้เดินลายยักษ์ใหม่นะครับเดินลายยักษ์ใหม่ทั้งระบบ ครับสามารถใส่หัวแทกได้เลย ครับ ครับบุ้งกีของใหม่นะครับพร้อมกับฟัน4ซี่นะครับหูช้าง2อัน ครับโซ่นะครับมูลค่า 27,000 นะครับอันนี้โซ่ใหม่นะครับ ครับฐานดันสวยครับหน้ากว้างอยู่ที่150เซนติเมตร ครับไฟสปอตไลท์ใหม่ control สั้นน้ำมัน ครับมีไฟเลนเบาะนั่งใหม่ ครับจอแสดงผลแบบ LED ครับชั่วโมงใช้งาน 3,800 กว่า เดี๋ยวไม่รอช้านะครับเดี๋ยวให้น้องลองขับให้ดูเลยว่าสมรรถนะเยี่ยมแค่ไหนครับดียังไงข้อเสียเป็นไงบ้าง ครับครับ ปิดฝาโปร่ง ก็รวมๆครับถือว่าสภาพโอเคเลยครับมีเก็บสีใหม่ครับแปะสติ๊กเกอร์ ครับเช็คระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกฟองอากาศฟองน้ำมันดีเซล กับบุ้งกีโซ่ใหม่ ครับไฟเลนเป็นสปอตไลท์ครับเก้าอี้นั่ง ครับเดินลายหัวกระแทกใหม่นะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะบอกที่เบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถขุดขนาด 2.7 ตันครับ ยี่ห้อ KOMATSU รุ่น PC27MR นะครับหรือรุ่น 9 กลับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับดีเซล3สูบรหัสลงว่า 3D82AE ครับพร้อมกับปั๊มนิ้ว control สั้นน้ำมัน กับราคานะครับผมเสนอขายราคาอยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ 390,000 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับเบอร์ติดต่อของผมนะครับอนุชาลุงไนเตอร์ก็ 085-195-7240 นะครับ ID Line ก็ anucha18120 นะครับ แล้วก็จะมีทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่องทางของเราใน YouTube นะครับผมทิ้งเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราค้าขายต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะการันตีนะครับว่ารถ เรารถคุณภาพดีๆมาขายอยู่เรื่อยๆ ครับไม่โกหกลูกค้าไม่หลอกของลูกค้านะครับตรงไปตรงมา ครับดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี ครับแล้วตัวนี้ครับเป็นรถตูดสั้นตูดกลมครับก็ถือว่าใช้งานในพื้นที่แคบหรือเขตตามชุมชน ใช้งานเล็กๆและใช้งานใหญ่ๆก็ยังใช้งานได้นะครับหมุนตัวยังไงตูดก็จะไม่เกินใบแท็กนะครับผม ครับแล้วก็ตัวนี้พร้อมยกสูงที่ประมาณ2 เมตรกว่าสามารถตักขึ้นรถ6ล้อได้ ครับรถ6ล้อดำได้เลย ครับ ก็ประสิทธิภาพในการใช้งานก็ถือว่าไวครับคล่องตัวดี ครับแต่จุดเปราะจุดบางก็ ถือว่าโอเคครับแต่จุดเสียของรถคันนี้ก็คืออาจจะซ่อมแซมยากนิดนึงเพราะว่าสายไฮดรอลิก มันค่อนข้างกระจุกกระจิกอยู่ตรงช่วงบริเวณใต้เท้าตีนเหยียบนะครับเราเรียกว่าแพ control ครับอาจจะซ่อมแซมยากนิดนึงถ้าคนลูกค้ามือใหม่โดยที่ไม่ใช่ช่าง ก็อาจจะมีปัญหาในการซ่อมแซมเล็กน้อย ครับก็อาจจะต้องใช้ความร่วมมือของช่างมืออาชีพนิดนึงครับหรือไม่งั้นก็คือซื้อคันนี้ไปก็อาจจะโทรปรึกษาผมได้ว่าวิธีการถอดหรือซ่อมทำยังไงอะไรยังไงเป็นบางจุดบางส่วน ก็ใช้ทักษะนิดนึงสำหรับรถตัวนี้ เนื่องจากเป็นรถตูดสั้นอุปกรณ์ต่างๆมันก็เลยกระจุกกระจายแบบค่อนข้างจะคับแคบ ครับประแจบางชนิดอาจจะเข้าไม่ถึง อย่างผมเองก็อาจจะมีการดัดแปลง ประแจเล็กๆน้อยๆอาจจะดัดเดิดประแจให้มันโค้งตามรูปเพื่อเข้าซอกเข้าซอยในการขันได้ง่ายขึ้น ครับก็อาจจะวุ่นวายหน่อยสำหรับรถตูดสั้น ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็รีวิวจบเพียงเท่านี้ครับผมอนุชาลุงเลเตอร์ก็ต้องขอกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รับชมและติดตามมายาวนานขอบพระคุณมากครับผม